สวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Lost in Play อีกแล้วนะ part ที่แล้วนี่คือวางแผนอย่างดีสุดท้ายล่มนะครับ แล้วก็โดนจับมาอยู่นั่นเอง ตอนนี้เรามองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ แล้วก็เห็นเป็นลูกตาสามอันนะ ไม่เกี่ยวกับตัวของน้องผู้ชายเด็กผู้ชายนี่ อันนี้อยู่ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นกันหรือเปล่านะ ส่วนอันนี้ก็ไม่รู้คืออะไรนะ อันดับแรกเริ่มกันต่อเลยนะครับ อ๋อ กดสักอันหนึ่งก่อนสิ อันนี้คือเสียงอะไรก็ไม่รู้ อ๋อ แล้วกดเนี้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ไก่ เอ่อ โดนจับอยู่นะครับ คือ อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ มีสาม step มีสาม step แล้วก็ไก่เลื่อนซ้ายไปขวา อันเนี้ย อันนี้ขึ้นลง ใช่ป่ะ อันนี้ขึ้นลง อันเนี้ย อ๋อ อันนี้บนล่าง งั้นเราก็ต้องมาตรงนี้ แล้วก็ปรับมาทางนี้ ใช่ไหม ปรับมาทางนี้ อ่า โอเค ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว แล้วก็ดึงอันนี้ โอเค ดึงไม่ได้ <laughs> โอเค ดึงไม่ได้ มาได้นะครับ โอเค อันนี้กดได้ อุ้ย เอ้ย ติดคอ ทำทำไมอ่ะ ส่วนอันนี้ โอ๊ย เซลฟี่ทำไมก่อน ไม่รู้ เอ่อ อันนี้ว่ายังไง อันนี้
Kanik tukatsuinakal.
ต้องปลดล็อกก่อนนะครับ อันนี้ล่ะ อ๋อ อันนี้จิกเฉยๆไม่มีอะไร ฮะ โอ้โห น่ากลัวมากเลยอะ ผมไม่อยากอธิบายว่ามันคืออะไรนะฮะ เอาไว้ว่าข้ามแล้วกัน เราไปฝั่งนี้ได้ไหมอะ เอาฝั่ง อุ้ย โอเค เรา เรา เราไปได้ฝั่งนี้ได้ปะ ไปไม่ได้นะครับ ขึ้นแบบนี้ เอานี้ก็ไม่ได้เหมือนกัน นี่กดได้ปะ ไม่ได้เหมือนกันครับ อันนี้ ไม่ได้เหมือนกัน อันเนี้ย โอเค อันนี้ได้นะครับ ดึงมา เอาหยุด งงเด้ งง งง เอ้ย แต่ แต่แมงมุมไปแล้ว เอางง งงเฉย ผมกลับก่อน ไปหาแมงมุมเมื่อกี้นี้ แมงมุมเมื่อกี้ทำอะไรได้ครับ โอ้ย เราสั่งแมงมุมได้ด้วยนะ ทำทำไมอ่ะ แมงมุมเอาดอกไม้มาให้ อ๋อฮะ อ๋อ ไอ้ดอกไม้ที่ทำ ไอ้ดอกไม้พาที่แล้วที่บอกว่าดมแล้วมันจะ ดมแล้วมันจะมึนหรือมันจะง่วงหรือมันจะสักอย่างอ่ะใช่ป่ะ เออ เอาไหนมึนละ อ้าว หลับไปแล้วนะฮะ ทำไมมันกินเองหลับเองอะ ตื่นมา โอเค งั้นก็เอาไปให้กับยามเมื่อกี้นี้ได้นะครับ ใช่ไหมใช่ ยามเอาไป เปิบ เอาไหมโอ้โหออกฟักไข่ออกมาเป็นดอกไม้ สูดเข้าไป หอม ปุ๊บมึนอ้าวน็อกเลยเรียบร้อย ทางสะดวกนะฮะ แล้วก็ดูซิว่า อันนี้คืออะไรครับเอออันนี้จิบแต่กดได้ด้วยนะ แวบ <laughs> ตลกอะตลกความที่แบบว่า อะไรนะ ช่องเก็บของของน้องมาจากการกินนะครับแล้วเนี่ยขอได้ไหม บล็อกเลย อุ้ย โอเค ไม่มีอะไร อันนี้ไปได้ปะ ติดนะครับ ติด มันยังไง โอเค เออ โอเค ได้อยู่ เปิดทำไมอ่ะ ไปไม่ได้ อ๋อ ต้องเอาน้องผู้ชายไปด้วย โอเค งั้นแล้วอันนี้กดได้ปะ อันนี้กดได้เหมือนกันนะครับ <laughs> ตลกอ่ะ โอเค ไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ โอ้ นี่ อันนี้ขึ้นได้ อันนี้ขึ้นได้ แล้วก็ อันนี้กดได้ด้วยนะครับ หืม อะไรอ่ะ ให้ดูฝั่งนี้ทำไม แล้วอันนี้คืออะไร คำบอกใบ้ อะไรเอ่ย ไม่รู้ ไม่บอกอะไรเลย อันเนี้ย อันนี้มี อันนี้กดได้ กดได้ไหม โอ้ นี่ไง พระจันทร์ มงกุฎ เอ่อ อะไร อุโมงค์เหรอ พระจันทร์ มงกุฎ ประตูแล้วกัน ประตู พระจันทร์ มงกุฎ ประตูบ้าน ฝั่งเนี้ย พระจันทร์ มงกุฎ โอ้โห มันคืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าใจ พระจันทร์ มงกุฎ พระจันทร์ มงกุฎ อันนี้เหรอ อันนี้มงกุฎ มง พระจันทร์ มีพระจันทร์ มีมงกุฎ นี่มีมงกุฎ มีบ้าน อันนี้มี มีไหน มีประตูไหม เออ มีนี้ไง ไม่ได้นะครับ คืออะไรก็ไม่รู้ คืออะไรก็ไม่รู้ ถ้างั้นก็เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวผมค่อยมาดู ไปดูจุดอื่นก่อนว่ามีอันไหนที่ไปได้อีกไหม โอเค เมื่อกี้เราได้อะไรมา เราได้แฉลง เอ้ย ไม่ใช่แฉลง เราได้ครีมมานะครับ ครีมปักนกแก้วมาเนี่ยใช่ป่ะ เออ ใช่ เอาแล้วก็ดึงอันนี้ได้ละสิ โอ้ มันก็ดูน่ากลัวแปลกๆกันเนี่ย แวบ อันนี้ก็ต้องเอามาให้เด็กชาย เอามาให้น้องเด็กผู้ชาย โอเค งั้นต้องไข่ออกมา อ่ะ ไข่ออกมาลูก ปุ๊บ ออกมาแล้ว บล็อกไข่ นี่ก็ขายได้แล้วใช่ สวย ดึงออกมาเลย เออ ดึงอีก อันนี้ โห อันนี้ อันนี้ใหญ่เกิน อ่ะ หลายคน พลังทีมเวิร์ก ความสามัคคี โอ้ มาอีกแล้วนะ
Sarungan.
มั่นใจเลยว่าเด็กผู้ชายนี่ก็บอกว่าพูดเถอะ แล้วไงต่อ ได้ได้เล่นเป็นไก่เหมือนเดิม <laughs> ได้เล่นเป็นไก่เหมือนเดิมนะ อันนี้ป้าก็ไปได้แล้วเด็กใช่ป่ะ ก็ยังไปไม่ได้ ยังต้องใช้เด็กอยู่ อ๋อ ยังไปไม่ได้ ทำไมอ่ะ ทำไม อ๋อ ทำไม ผมว่าเนี้ยผมยังมีประเด็นกันนี้อยู่ มีหัน มีไก่หันมาทางนี้ก่อนด้วยนะครับ พระจันทร์มงกุฎประตูบ้านเนี่ย พระจันทร์มงกุฎประตูบ้านคืออะไรอ่ะ ทำไมถึงต้องมีประตูอยู่ตรงกลางด้วย ฮะ ผมกำลังผมกำลังดูว่าคำใบ้พวกนี้เกี่ยวอะไร เพราะว่านี้ก็มีอีกใช่ไหม มีอันนี้อีก มีอันนี้อีก แล้วก็มีเนี่ย แต่ละอันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็มีซ้ำๆกันอยู่ มันก็จะงงๆนิดหน่อยนะจ๊ะ เอ่อ อันนี้มงกุฎ ฝั่งนี้ก็มีมงกุฎอีก แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นมงกุฎอีก มงกุฎอยู่ทางขวา มงกุฎอยู่ทาง มงกุฎอยู่ทางขวา มงกุฎอยู่ทางซ้าย อันนี้มงกุฎอยู่ข้างบน มีมงกุฎอีกไหม ไม่มี ส่วนดาวอันนี้อยู่ อยู่ข้างบน มีดาวอันนี้ที่อยู่ข้างล่างด้วย แล้วก็มีดาวปะ ไม่มี อันนี้ดอกไม้ ดอกไม้อยู่ข้างล่าง ดอกไม้อยู่ข้างซ้าย เอ่อ เดี๋ยวนะ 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 เหมือนมีไอเดีย เหมือนมีไอเดีย อันนี้คือประตูใช่ไหม ประตูอยู่ตรงกลาง ซึ่งประตูอยู่ตรงกลาง อันนี้คือ มงกุฎ แต่กดไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรอยู่ดีปะวะ ใช่ไหม เราต้องมโนเองเหรอ ไม่น่าใช่หรอก ผมว่าไอ้พวกนี้มีคำใบ้ แต่สิ่งที่สังเกตคือไม่เคยเห็นออกซ้ำ อ่ะ สมมตินะ สมมติ สมมติ สมมติว่าอันนี้คือ คือประตู อันนี้คือประตูอยู่ข้างล่าง ก็คือประตูคืออันนี้ เท่ากับว่าอันนี้คือมงกุฎใช่ป่ะ มันก็เลยจะบอกแบบนี้ป่ะ ถ้าหากว่าอันนี้คือประตู อันนี้คือมงกุฎ งั้นแสดงว่า มงกุฎ มงกุฎอยู่นี่เหรอ ถ้ามงกุฎอยู่นี่นี่คือพระจันทร์ใช่ไหมอ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ แสดงว่าตัวมันกำลังบอกใบ้อยู่ว่าจุดนี้ อะไรอยู่ตรงไหน ถ้าสมมติว่าอันนี้คือประตู อันนี้คือมงกุฎ ขวามือของมงกุฎ คือพระจันทร์ อันนี้คือซ้ายมือของมงกุฎคือบ้าน อันนี้คือบ้าน อันนี้คือมงกุฎ อันนี้คือพระจันทร์ใช่ไหม ซึ่ง ซึ่งเราใช้อะไรบ้าง เราใช้ดะพระจันทร์ มงกุฎ ประตูบ้าน พระจันทร์คืออะไรนะ พระจันทร์คือขวามือของมงกุฎ พระจันทร์ มงกุฎคืออันนี้ ประตูคืออันนี้ งั้นบ้านก็คืออันนี้สิ เออ มั่วเก่ง ผ่านแล้ว ผ่านแล้วแล้วยังไงอะก็ไปได้แล้วดิ แล้วเรายังต้องเก็บไอ้นี่อยู่ป่ะ ไม่ได้นะครับ เก็บไปก็ไม่มีประโยชน์ อ๋อ นี่ไงเราได้คุมเด็กผู้ชายแล้ว เฮ้ย ก็ไม่ได้ยากนี่ งั้นก็หมดแล้วป่ะวะ ไป
Eh, Persona Poichak.
อันนี้ไปได้แล้วนะ โคตรไว let's go ไปดิ ดูอะไร โอ้ยไก่ยังเหลือไก่ด้วยนะครับ อุ้ย ฮะ เฮ้ย เขาไปกันหมดแล้ว อ๋อ โอเค ดีนอนต่อ แล้วก็ได้ โอ้ย <laughs> ได้ ได้ลูกไก่มาด้วยนะครับ ออกมาแล้วมาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้นะ อันนี้อะไร ทำให้บันเทิงเหรอ สื่อบันเทิง อ้าว กดปุ๊บร่วง อ๋อ น้องหัวฟู อ๋อ นี่ทำให้หัวเราะให้ได้ เหรอ ใช่ไหม หัวเราะปะ เอออย่ากด มาแล้ว หนังสือ อ๋อ หนังสือมาชัดตอนนี้เหรอ
Hmm. Gomina Zalakaduda.
อ่า อะไรอ่ะ เล่านิทานให้ฟังเหรอ
Chachalung.
Chachalang.
Chalung.
อ๋อ อ๋อเหรอ อ๋อ ฮะ เดี๋ยว เราบังคับเองได้ปะ ดับเบิลยู เอส ดี ไม่ได้ คลิกซ้ายคลิกขวาล่ะ อ๋อ คลิกได้ อันนี้ขุด ขุดทำไมก็ไม่รู้ เหมือน เหมือนล้อเลียนลาพันเซลเลยปะเนี่ย
Eh.
แต่อันนี้สลับฝั่งกันแทนนะครับ อันนี้บอกว่านกบอกว่าต้องใช้ไข่ อันนี้กดได้ อ๋อ นี่กดได้เหมือนกัน
Hmm.
ทิ้งต้นไม้มา ทิ้งต้นไม้มาทำไม ทิ้งต้นไม้มา เอามาปลูกนี่เหรอ อ่ะ โอเค ปลูกแล้ว ปลูกแล้วแล้วยังไง กดอันนี้สิ อ้าว เอากลับเฉย อ่ะ กดไปใหม่ อ่ะ กลับกลับกลับไปกลับไปกลับไป โอเค อ่า เรียบร้อย อันนี้กดได้เหมือนกัน
Nabanunka. Nabanunka.
มันคืออะไรอะ
Nabanunka.
อะไรก็ไม่รู้นะครับ แล้วไง แล้วศูนย์นี่คืออะไรอะ มีเวลาด้วยนะครับ มีศูนย์มีเวลา อันนี้ไปได้ มันไป ไป ไปแมปอื่นได้ไหม ไม่ได้นะครับ ติดแค่ตรงนี้ โอเค ไม่ได้
Ciaolina.
มาลูกศรเนี่ย คืออะไร อ๋อ
Chachalung.
Chachalang.
เอ่อ ลบห้าสิบ อ๋อ โอเค โอเค แสดงว่านี่คือ อ่า
Cha-cha-la.
โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ มันกำลังพูดถึงว่าอยู่ในหมวดปัจจุบัน อดีตหรืออนาคตนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้ผมเรียกว่าอดีตแล้วกัน อดีตนี่คือยังหนวดยังมีแค่นิดเดียวนะฮะ ยังไม่มีเครา แล้วก็ยังไม่มีนกมาทำรังนะครับ อืม อันนี้มีนกแล้ว อันนี้ก็มีนกเหมือนกัน แล้วก็คุณลุงเนี่ยหนวดยาวเฟื้อยเลย แต่เราไปไม่ได้ เพราะว่าไม่มีสะพานแล้ว สะพานผุนั่นเอง มีต้นไม้ตรงนี้ อ๋อ นี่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  อันนี้ปะ ใช่ไหม
Eh.
ชึบ ได้มาแล้ว ต่อนี่ ได้ถังมา ได้ถังมาทำไมครับ ไม่รู้ ไม่รู้นะครับ ขุดทำไมก่อนก็ไม่รู้อีกเช่นกัน
Sukene.
เออ งง อ๋อ สิ่งที่สังเกตคือต้นไม้โตขึ้น ต้นไม้โตขึ้น แต่โตแค่นี้เหรอ มัน มันโตแค่เนี้ย จริงอะ อันนี้ไปไม่ได้ เอ่อ ทำไมต้นไม้ถึงดึงกลับมาได้ มันมีเหตุผลอะไร ไม่รู้นะครับ เดินไปเดินมาได้ด้วย อันเนี้ย อยากได้ไหม ตัวเอง อันเนี้ย ไม่รู้นะครับ อันเนี้ย ก็ไม่รู้เหมือนกัน เออฮะ ถ่ายถังทำไมอ่ะ เอาขึ้นมา เออ งง งง อ๋อ หรือว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องของความสัมพันธ์ของ ของอดีตปัจจุบันอนาคตอยู่อะ แน่ๆเลย ดูจากตรงนี้นะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราปลูกต้นไม้ตอนนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ เราก็ มัน มันก็มาโตตอนอนาคตใช่ป่ะ แล้วก็อนาคตเราก็ไม่ได้ถือต้นไม้ด้วย เกี่ยวอะไรวะ <laughs> ผมไม่เข้าใจว่าตรงเนี้ยทำทำไมอ่ะ ผมไม่เข้าใจจริงๆ งงมากเลยนะครับ อ๋อ ผมว่าผมไม่งงละ ผมว่า ผมว่าผมไม่งงละ โอเค เท่ากับว่าของ ของ ของยุคไหนก็ได้มันสามารถผ่านมาที่บ่อน้ำนี้ได้แน่เลย เพราะว่าตรงนี้มันโบอ่ะ เห็นปะ ตรงนี้มันโบมันก็เลยแบบเอามาใส่ตรงนี้ได้ เนี่ยผมไม่รู้ผมเดาอ่ะ อันนี้ผมมาปลูกต้นไม้ที่ ที่ยุคอดีตนะครับ อ่ะ ผมปลูกต้นไม้ยุคอดีต แสดงว่าปัจจุบันจะต้องโตเท่ากัน อนาคตจะต้องใหญ่มาก อ่า โอเค ได้แล้ว โอเค แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ อันนี้บอกว่าเอาไข่ ซึ่งไข่อยู่ตรงนี้ เอาแล้วก็เอาได้แล้วใช่ป่ะ อ่าฮะ ได้ไข่แล้ว เอาไข่ขึ้นมา เอาขึ้นมาทำไม เอาไข่ อ๋อ เอาไปให้ เอาไปให้ยุคปัจจุบัน โอเค อันนี้เราไปให้ยุคปัจจุบัน ใช่ไหม
Jolina.
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังจะไปช่วย อันนี้เราเอาไข่มาก่อน เสร็จแล้วเอาไข่มาให้นก อ่าฮะ
Papa Kroklik.
เอาไข่ให้นกนะครับ ฮะ เดี๋ยวนะ ไข่มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วเหรอ อะไรอ่ะ โอ้ย ไข่อะไรก็ไม่รู้ อ๋อ เต่า เต่าบอกว่าต้องใช้น้ำนะครับ แล้วเราจะไปเอาน้ำจากไหนอ่ะ อันนี้น้ำเยอะขึ้นใช่ไหม อันนี้น้ำค่อยๆลด แล้วอันนี้คือน้ำไม่มีเหลือแล้ว อ๋อ เอ้ย หรือว่าจริงๆแล้ว ลากมันมาดูดน้ำไปเหรอ นี่ผมคิดล้ำไปปะเนี่ย แล้วนี่ผมไปถอนออกได้ไหม อ่ะ ถอนออก แล้วไงต่อ น้ำเป็นไงบ้าง โอ้โห โคตรล้ำอะเกมเนี้ยจริง อันนี้ไงน้องมาได้แล้ว โอเค เราเอาเต่ากลับมา เอามาทำไมอ่ะ เดี๋ยวก่อนผมให้เต่ามาทำไมก่อน เนี่ยมาหย่อนหย่อนใส่ได้ด้วยนะครับ โอเค เอามา เอามาทำไมอ่ะ หย่อนซิ อ๋อ นี่กดได้นะครับ อ่ะ ลงน้ำไปแล้ว แล้วยังไงต่อ อ้าว กลับกลับขึ้นมา เพื่อไร เพื่อไร ทำทำไม ทำทำไม อ๋อ โอเค ผมเข้าใจละ งั้นน้องกลับมาใหม่ลูก น้องก็ต้องไปเติบโตในยุคอดีตนะลูกนะ <laughs> โอเค น้องก็ต้องไปโตในยุคอดีตยุคอดีตนะลูก โอเค ไป มาอยู่ในยุคอดีตซะ ปัจจุบันน้องก็ได้โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง โอ้ย โคตรใหญ่เลย ไปข้ามได้แล้วดิ โอเค มาแล้วได้แล้วนะฮะ นี่ไงปีนขึ้นมาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบ ฮะ อันนี้เรียบร้อยเกินไปละ
Gumina Zalakaduda, Bazugi Badan,
โอ้โห เล่าได้เป็นเรื่องเป็นราวมากเลยนะ โอ้โห ซึ้ง โอ้โห ร้องไห้เลยนะ อ้าว นี่ไงเอาไปแล้ว พลังแห่งการทีมเวิร์ก ป่าไปแล้วนะครับ ข้ามหัวไปแล้ว นี่ไง เจอกันแล้ว โอ้ part ที่แล้วยังบีบคอกันอยู่เลยนะครับ แต่แต่แต่เดี๋ยวนะ มันใช้เวลาซึ้งไหมเนี่ย เอ้ย ฮัลโหล กดอะไรไม่ได้ด้วยนะ <laughs> เดี๋ยว อะไรเอ่ย อ๋อ ออกทางนี้ตามแผน โอเค ไปแล้วนะ ไปแล้ว โบกมืออำลานะ แล้วก็ไก่ด้วยนะครับ แต่ตอนแรกในแผนไม่มีไก่นี่หว่า ใช่ไหม เอ้ย คุณลุงว่ายังไง คุณลุงบอกว่า เวลาเริ่มใกล้ลงทุกทีแล้ว โห นี่ถือว่าแบบเดินทางไกลมาก โดยที่แบบว่าโชคยังดีหน่อยที่ว่าเรา ไม่ได้เล่นเองนะครับ <laughs> อันนี้อะไรตะขาบเหรอ เฮ้ย นี่ไงมาถึงแล้ว อ้าว โอ้โห ใกล้แล้วนะครับ อย่างนี้ไปไม่ได้ละ ดีนะมาทันเวลาอยู่ นี่ไง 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 บ้านเรา ไม่ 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 ไม่ใช่บ้านเรา บ้านของเด็กสองคนนี้นะครับ มาถึงแล้ว ให้มาทำไม อ๋อ มาส่องใช่ไหม โอเค ถึงเวลาแล้วนะครับ อ๋อ นี่ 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 มันไม่ถึงอ่ะ
Dukamola.
เฮ้ย มีเสียงกบนะ กบนี่คืออะไร กดซิ เฮ้ย มันรู้เรื่องไหมเนี่ย เอากบ อ๋อ เอากบไปขึ้นแท่นแทน งั้นเราก็ต้องจับกบมาก่อนใช่ปะ แต่มันจับได้เหรอ จับได้จริงอ่ะ
Hmm.
งั้นเราเอา เอา เอามงกุฎให้ ให้กบเลยได้ไหม มงกุฎให้กบ อ้าว
Talakapuni.
ไม่ได้นะครับ เราแต่ว่ามาอยู่ตรงนี้แทน โอเค งั้นเราก็ต้องไปเอากบมา เอากบกลับมา อามาน เอ่อ ฮะ อะไรเอ่ย จับกบให้ได้ จับกบให้ได้ อันนี้เดินได้หนึ่งช่อง อ๋อ กบเดินได้สองช่อง แล้วน้องคนนี้ล่ะ น้องคนนี้เดินได้หนึ่งช่องเหมือนกัน งั้นผมพอรู้ละ อันดับแรกเลยคือกบ แล้วกบเดินได้กี่ เดินได้แค่นี้ตลอดไหม ชึบชึบ เออผมดันมาทางนี้ได้ไหม เอากลับมาทางนี้แล้ว ผมเดินนี้มาทางนี้ อ่าฮะ เดินมาทางนี้ได้ ผมเดินลง ไม่ใช่ละ ผมเดินขึ้น โอ้โห ผมเดินมาทางนี้ อ่าบีบ โอเค วงบีบละ วงบีบ ลง ขึ้น ขึ้นไป เอ่อ ทางนี้ ค่อยๆลง งั้นผมค่อยๆตี ตี ตีกรอบ มันตีกรอบจริงปะเนี่ย อะ อ่าฮะ ก็จะมาทางนี้ได้ แล้วก็มาทางนี้ได้ แต่ถ้าเรามาทางนี้ น้องก็จะต้องขึ้นข้างบน แล้วก็โดนจับไง เอาเหลือทางนี้อีก แล้วก็มาทางนี้ เป็นกลับมาทางเดิม อ่ะ เราลงมาข้างล่างก่อน แล้วเราก็ ถ้าขึ้นทางนี้ตุย ถ้าขึ้นทางนี้ก็ตุย ก็ต้องน้อง น้องก็ต้องถูกบังคับกลับมาทางซ้ายเท่านั้น โอเค แล้วเราก็ มาตรงนี้ มาตรงนี้ปุ๊บ น้องก็จะต้อง โอ้ย น้องโดน น้องโดนแล้วล่ะ เรียบร้อย อ้าว รับมอบ ใส่เลย
Chtakala.
ไป ขึ้นไปข้างบนซะ พาม โอ้ย อลังการมาก อ่า นี่ไงบ้านของเรา ไป เร็ว เร็ว ฮัลโหล อย่าลีลาเยอะเพื่อน เดี๋ยว โอ้โห นางก๊อบบิน เนี่ย แทนที่จะจบไม่จบ อ้าวแล้ว แต่ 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 แต่ว่าก็ได้เข้าบ้านเปล่าอะ ไม่ได้กลับบ้านด้วยนะ อ้าว เป็นตัวอะไรไปก็ไปแล้วก็ไม่รู้ ฮะ ทำไมรวมร่างกันนะ เหมือนมิติมันบิดเบี้ยวเลยอะ เนี่ยความรู้สึกมันบอกว่ามิติบิดเบี้ยวนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ก็กลายเป็น นี่เป็นอะไรไปแล้วเนี่ย กบมีหลายมือ ไหนจะ จะมีแก๊ง แก๊ง แก๊งป๊อกเด้งตรงนี้ด้วยนะครับ ที่หน้าตาผิดผิดปกติไป ข้างบนนี้ก็ดูแปลกไปหมดเลย แต่ผมว่าอันนี้น่าจะเก็บเอาไว้ part หน้าดีกว่าเนาะ โอเค ทางนั้นก็สำหรับ Lost in Play part เดี๋ยวๆเอาใหม่ สำหรับ Lost in Play part นี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาต่อกันใน part ถัดไปนะ อย่าลืมดูกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ตามครับผม แล้วเจอกันครับ